สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนมิถุนาปีหกสิบนะครับมาดูกันว่าการเงินการงานนะครับความรักนะสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใบแรกกันเลยครับสำหรับการเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับมาดูการเงินนะ Chariot เออ Chariot ที่มันหมายถึงอะไรเนาะ หนึ่งแหละครับมันมองเห็นความเหนื่อยความลำบากเกิดขึ้นในช่วง เดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ Chariot หมายถึงรถศึกนะครับชัยชนะนะครับที่ได้มาอย่าง เขาเรียกว่าได้มาอย่างยากลำบากนะครับแต่เป็นชัยชนะที่คุ้มค่าเออ ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า ดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเกณฑ์ของท่านเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะครับ <coughs> จะต้องมี เรื่องใช้จ่ายเงินนะครับ พัวพันอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย จะต้องหาเงินอย่างหนักนะครับเพื่อเคลียร์ภาระต่างๆไม่ไม่รู้จากอะไรละครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยจะต้องเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านต้องต้อง พยายามหาเงินอย่างหนักนะครับเพื่อเอาไปใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่ ค้างค้างอยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยการหาเงินนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวังมีการวางแผนในการใช้จ่ายอย่าเผลอใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับมันจะทำให้รู้สึกเหนื่อยหนักขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ดีครับ Chariot มันหมายถึงชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบาก เมื่อท่านทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับสถานการณ์เหล่านี้มันก็ผ่านพ้นไปได้โดยที่ไม่ยากนะครับเพียงแต่มันเหนื่อยนะครับ การเงินไปอีกหนึ่งเดือนครับที่ดูแล้วค่อนข้างเหนื่อยสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ มาดูการงานกันครับ การงานได้เพจเหรียญอืม เป็นยังไงเพจเหรียญดีนะครับ เพจเหรียญก็ เริ่มต้นนะเริ่มต้นที่จะ เริ่มต้นที่จะดีขึ้นการงานนะฮะการงาน มีโอกาสก้าวหน้า เล็กๆนะครับ งานที่เคยติดติดขัดขัดอยู่ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นได้ขึ้นได้นิดๆหน่อยๆนะครับค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นอ่าเป็นไพ่เพจอย่างนี้ อ่า สิ่งที่วางเอาไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้แต่ก็ไม่ใช่ไม่สูงมากครับต้องมีความพยายามหน่อยเพราะเพจนี้ก็มีกำลังแต่มันไม่ใช่เหมือนเพื่อนพระราชา เหมือนเพื่อนเดอะซันอะไรอย่างนี้นะครับการงานก็ยังราบรื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะดีขึ้น งาน งานที่ทำทำให้ได้เงินด้วยอ่ามันแน่นอนอยู่แล้วแหละเนาะ แต่ว่ามันเป็นเด็กถือเหรียญอย่างนี้นะครับพอเป็นสถานการเงินก็ต้องบอกว่าเงินหลักๆของท่านก็มาจากงานนะครับไม่ได้มาจากการ ที่ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ เออมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ และงานก็ทำแล้วดีด้วยงานตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์อ่ะมาดูอีกหนึ่งใบดีกว่าครับสำหรับ คู่ครองนะครับคู่ครอง นี่เก้าดาบเออ งานงานดีนะฮะ ความรักมีเรื่องให้คิดเยอะไม่รู้คิดเรื่องอะไรแหละ แต่คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ย มันจะมีเรื่องวิตกเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคู่รัก ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่า จริงๆแล้วรูปธรรมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรอกครับมันเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์ที่เราจินตนาการขึ้นไปเองว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เราคิดมากไปเองเป็นเป็นเขาเรียกว่าง่ายๆว่า จิตตกไปเองโดยที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับความรัก มาดูอีกหนึ่งใบครับ สุขภาพไปเลยดีกว่าสุขภาพของคนที่เกิด ในวันจันทร์ก็ได้เพจถือไม้เท้าก็ดีครับดี นะครับคนที่มีปัญหาอะไรก็สบายใจได้ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเข้ามาก็ยังปกติอยู่นะครับอุบัติเหตุอะไรช่วงนี้ก็ไม่มีเข้ามาส่วนคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆหน่อยนึงก็มีโอกาสที่จะ ทรงตัวและดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปของคนที่เกิดในวันจันทร์ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ยังผิดพลาดอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ